ค่ะทุกคนที่นี่คือจังหวัดแพร่นะคะ วันนี้ ampai พามาชมคุ้มเจ้าหลวงนะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้ก็คือเป็นห้องนอนบุตรธิดาของเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ห้องนอนนะคะสวยมากเลยค่ะสำหรับห้องนอนบุตรธิดาของเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะทุกคน สุดยอดเลยค่ะสำหรับห้องนี้เนาะค่ะเป็นห้องนอนแล้วก็มีแสดงหรือว่ามีจัดแสดงเตียงนอนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ของสะสมเป็นคริสตัลนะคะ ที่ล้างมือนะคะ ทุกคนอันนี้คือที่ล้างมือนะคะ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีอุปกรณ์แบบโบราณโบราณเยอะเลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะค่ะเป็นห้องที่สะสมค่ะสะสมของโบราณด้วยนะคะ ของชุดอุปกรณ์ปักผ้าของเจ้าแม่บัวไหลด้วยนะคะค่ะอุปกรณ์เย็บผ้านะคะนี่ ampai จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ปักผ้าของแม่ของเจ้าแม่บัวไหลนะคะ ตั้งแต่ปีพศ 2432 ถึงพศ 2445 นะคะ นี่คืออุปกรณ์การปักผ้าของเจ้าแม่บัวไหลนะคะ นี่เลยค่ะ ก็คล้ายๆกับมีเข็มมีอะไรของโบราณโบราณนะคะ ทุกคนเป็นอุปกรณ์ในการปักผ้านะคะ ของแม่เจ้าบัวไหลนะคะ ทุกคน แล้วก็มีจักรโบราณด้วยนะคะ ทุกคนคะอันนี้คือจักรโบราณนะคะ จากสมัยก่อนสมัยโบราณก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยค่ะ ว้าว สุดยอดไปเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้คือจักรโบราณนะคะ อันนี้คือจักรโบราณสุดยอดค่ะสุดยอดมากเลยไม่เคยเห็นเราก็เห็นที่นี่นะคะที่เจ้าหลวงนะคะทุกคนที่จังหวัดแพร่ค่ะ นี่ของโบราณมีเยอะเลยนะคะค่ะมีของโบราณเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็ของโบราณเช่นกันนะคะ นี่ของโบราณนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ของโบราณนะจ๊ะหรือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทุกคนโต๊ะเครื่องแป้งก็โอเค สวยงามนะคะสำหรับห้องนี้เนาะค่ะเป็นห้องที่สวยงามนะคะ นี่พาชมนะคะก็มีรูปภาพด้วยนะคะค่ะมีรูปภาพนะคะค่ะมีรูปภาพเจ้าเวียงชื่นนะคะที่ดาวเจ้าพิริยะเทพวงศ์นี่เลยค่ะ มีสำหรับรูปภาพนะคะ มีรูปภาพมีรูปภาพนี่มีรูปภาพด้วยนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับห้องนี้นะคะทุกคน